สวัสดีคนที่ดูทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ภาพอาจจะสั่นนะคะ ใช้มือจับจากโทรศัพท์ วันนี้เราเจอน่าจะเป็นโรงงานร้างแห่งหนึ่งนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าประวัติคืออะไร แต่เราเข้ามาสำรวจก่อนนะคะ เมียว ก็จะเป็นเหมือนตัวโรงงานโล่งๆนะคะ อ่า ทดลองเข้ามาไลฟ์ในช่อง YouTube ดูนะคะ กลางวันนะคะ จะดูไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ แต่ละที่นะคะ อุ้ย เฮ้ย มีแซ่ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ อันนู้นนะคะ อันนู้นก็เป็นอีกตัวอาคารหนึ่งนะคะ เราไม่ได้เดินไปนะคะ ตอนแรกจะไม่ไลฟ์ ตอนแรกตั้งใจ ว่าจะไม่ไลฟ์ แต่นึกไปนึกมา เอ้ย ลอง ลองไลฟ์สดทางช่อง YouTube ดูนะคะ ว่าคนดูขึ้นประมาณกี่คน ไปทุกคนคะ เดี๋ยวออกก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อสถานที่อื่นนะคะ จะให้ดู มันมีตัวอาคารที่อยู่ด้านนู้นอีกนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เราไม่ได้ไปจุดนั้นนะคะ มันเดินต้องผ่าน เอ้ย นก กลางวัน ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่กลางคืนก็จะหลอนอยู่นะคะ ทุกคนคะ เราต้องปีน ปีนอะไรนะ นี่นะคะ ภาพสั่นหน่อยนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ ต้องปีนตรงนี้เข้ามา มันก็ไม่ได้ปีนนะคะ ตรงเนี้ย เพราะว่านอกนั้นมันเป็นป่าเข้ารก เราต้องข้ามตรงนี้เข้าไปนะคะ นอกนั้นมันรกหมดเลย ภาพอาจจะมึนหัวหน่อยนะคะ ต้องกระโดดลงจุดนี้ มัน มันรกอะค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นอาคารเดียวที่เราดูอีกอาคารหนึ่งเราไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เพราะเราจะเดินเดินทางไปอีก location หนึ่ง ต้องไปอีก location หนึ่งอยากทดสอบไลฟ์ใน YouTube ดูค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอโทษด้วยนะคะ โอเคกอบขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ